กุฏธาลชาดกค่ะ บัณฑิตจอบกุฏที่มาแล้วก็มูลเหตุของเรื่องนะคะกุฏธาลชาดกค่ะ อยู่ในขุททกนิกายชาดกเอกนิบาตอิตาทิวัคค่ะ ท่านแสดงเนื้อเรื่องไว้ในธรรมบทภาคที่2นะคะ จิตวัคค่ะ เรื่องจิตตหัตถเถรวัตถุว่าพระพุทธองค์เนี่ยทรงปรารภการที่พระจิตตหัตถะเวียนบวชเวียนศึกถึง6ครั้ง6หน ว่าในที่สุดก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์จึงตรัสชาดกนี้ค่ะ ความย่อว่าเด็กมีตระกูลคนหนึ่งค่ะในเมืองสาวัตถีไถนาแล้วแวะเข้าไปในวัด ได้รับอาหารที่อร่อยมีรสชาติจากบาตรของพระเถระรูปหนึ่งคิดว่าถึงเราจะทำงานตลอดวันตลอดคืน ก็ไม่ได้กินอาหารที่อร่อยปานนี้ เราควรบวชดีกว่า เธอจึงไปขอบวชเมื่อได้บวชแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจในการเล่าเรียนนะคะ ตกอยู่ในอำนาจของกิเลส อยู่มาได้สักครึ่งเดือนค่ะ ก็ทนไม่ไหวจึงสึกออกไปทำนา ครั้นลำบากด้วยอาหารข้าวก็กลับมาบวชใหม่ แล้วก็เรียนอภิธรรม แต่ไม่ทันไรก็เบื่อ แล้วก็สึกออกไปอีก เธอเวียนบวชเวียนสึกอย่างนี้ถึง6ครั้ง6หนค่ะ พวกภิกษุจึงได้ตั้งนามให้เธอว่าจิตตหัตถะ เพราะตกอยู่ในเงื้อมมือของจิตตลอดมา แต่หลังจากบวชครั้งที่7แล้วนะคะ ก็ได้เป็นผู้ทรงอภิธรรม7คัมภีร์ สอนธรรมะแก่ภิกษุจำนวนมาก และก็บำเพ็ญวิปัสสนา ไม่ช้าก็ได้บรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ ครั้งนั้นค่ะ พวกภิกษุผู้เป็นสหายของท่านก็ได้สัพยอกว่าเดี๋ยวนี้กิเลสของท่านไม่จำเริญเหมือนก่อนแล้วหรือ ท่านตอบว่าท่านไม่ควรที่จะเป็นคฤหัสถ์อีกแล้ว พูดเพียงเท่านี้ก็รู้กันว่าท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว เมื่อเป็นดังนี้จึงมีเรื่องให้สนทนากันในโรงธรรมสภาว่าก็เมื่ออุปนิสัยพระอรหันต์เห็นปานนี้มีอยู่ท่านจิตตหัตถะก็ยังเวียนบวชเวียนศึกถึง6ครั้ง6หน โอ้หนอ ความเป็นปุถุชนนี้มีโทษใหญ่หลวงนัก พระบรมศาสดาค่ะเสด็จไปที่โรงธรรมสภาแล้วตรัสถามเรื่องที่สนทนากัน เมื่อทรงทราบเรื่องแล้วจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายขึ้นชื่อว่าจิตของปุถุชนนี้เบาข่มได้ยากคอยแต่จะไปติดข้องอยู่ด้วยอำนาจอารมณ์ คิดเพียงครั้งเดียวก็ไม่อาจจะปลดเปลื้องได้โดยเร็ว การฝึกฝนจิตเป็นความดีจิตที่ฝึกดีแล้วก็นำประโยชน์เกื้อกูลและความสุขมาให้ได้ จากนั้นได้ตรัสว่าก็เพราะจิตนี้ข่มได้ยากบัณฑิตแม้ในปางก่อนอาศัยจอบเล่มเดียวไม่อาจทิ้งมันได้เด็ดขาดต้องบวชบวชศึกศึกถึง6ครั้ง6หน ในการบวชครั้งที่7จึงทำให้ฌานเกิดขึ้นได้เลยข่มความโลภนั้นได้แล้วตรัสเล่าเรื่องนี้ เนื้อเรื่องนะคะอตีเตในอดีตกาลนานมาแล้วค่ะ ครั้นพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติณเมืองพาราณสีพระโพธิสัตว์นี้ถือกำเนิดในตระกูลคนปลูกผักค่ะมณิกกุลมีนามว่ากุตาละกะบัณฑิตเขาใช้จอบฟื้นดินแล้วปลูกพืชผักสวนครัวมีน้ำเต้าฟักเขียวเป็นต้น เมื่อพืชออกผลแล้วก็เก็บไปขายเลี้ยงชีพ จึงดำรงชีพอยู่อย่างเบียดกรอมีจอบเล่มเดียวเท่านั้นที่ถือได้ว่าเป็นสมบัติมีค่าไม่มีอย่างอื่นที่พอจะเรียกว่าเป็นทรัพย์เลยวันหนึ่งค่ะก็คิดว่าจะมาเป็นฆราวาสอยู่ทำไมเล่าน่าจะบวชดีกว่า คิดแล้วก็ซ่อนจอบไว้อย่างมิชิดออกไปบวชเป็นฤาษีไม่นานเกิดคิดถึงจอบเล่มนั้นขึ้นมาไม่อาจตัดความโลภในจอบนั้นได้จึงสึกออกมาเพราะอาศัยจอบกุดเล่มนั้นเล่มเดียวเมื่อสึกแล้วก็ไปค้นหาจอบที่ซ่อนไว้พลิกฟื้นดินปลูกพืชผักเหมือนเดิมไม่นานก็เกิดเบื่อชีวิตฆราวาสอีกซ่อนจอบไว้แล้วก็ไปบวชใหม่เขาเวียนบวชเวียนสึกอย่างนี้ถึง6ครั้งค่ะในครั้งที่7นะคะเขาคิดว่าเราอาศัยจอบกุดกุดเล่มนี้จึงต้องสึกบ่อยๆถ้ากระไรคว้างมันทิ้งในแม่น้ำแล้วไปบวชไม่สึกเลยดีกว่าคิดแล้วก็แบกจอบไปที่ฝั่งแม่น้ำคิดว่าถ้าคว้างมันลงไปและยังเห็นที่ตกของมันก็ย่อมจะมีความอยากที่จะงมมันขึ้นมาอีกหลับตาทิ้งมันไปดีกว่าจึงคว้าด้ามจอบแล้วก็หลับตาควงเหนือศีรษะ3รอบแล้วก็เหวี่ยงไปกลางแม่น้ำค่ะได้ยินเสียงตกกลางน้ำรออยู่ครู่หนึ่งจึงลืมตาดูไม่เห็นร่องรอยว่ามันตกตรงไหนจึงร้องตะโกนขึ้นสุดเสียงว่าเราชนะแล้วเราชนะแล้วขณะนั้นค่ะพระเจ้าพาราณสีเสด็จไปปราบปัญจมิตรที่ปลายแดนสงบราบคาบลงแล้วเสด็จกลับมาพักผ่อนที่ริมแม่น้ำนั้นทรงได้สดับเสียงของเขาชัดเจนว่าเราชนะแล้วเราชนะแล้วทรงข้องพระหฤทัยจึงรับสั่งให้คนไปตามตัวเขามาเฝ้าและตรัสถามว่าพ่อมหาจำเริญเราทำสงครามได้ชัยชนะกลับมาเดี๋ยวนี้เองแต่ท่านชนะใครมาเล่าจึงได้ร้องตะโกนเช่นนั้นกราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้าถึงพระองค์จะทรงชนะข้าศึกในสงครามตั้งพันครั้งแสนหนก็ยังชนะได้ไม่ดีอยู่นั่นแหละเพราะยังชนะกิเลสไม่ได้แต่ข้าพระองค์สิข่มความโลภในภายในเอาชนะกิเลสได้จึงชื่อว่าได้ชัยชนะที่เด็ดขาดเขากราบทูลพลางมองดูแม่น้ำไปพลางเลยได้บรรลุฌานที่มีอาโปกสิณเป็นอารมณ์ในบัดดลลอยตัวขึ้นไปนั่งอยู่บนอากาศด้วยอำนาจฌานแล้วแสดงข้อธรรมว่าชนะใดกลับแพ้ได้ชัยชนะนั้นมิใช่ชัยชนะที่แท้ชัยชนะใดไม่กลับแพ้ชัยชนะนั้นแลเป็นชัยชนะที่แท้ขยายความว่าการปราบปรามปัญจมิตรราบคาบเอาชนะแคว้นอื่นได้มาแล้ว ปัจจามิตรนั้นยังจะชิงชัยศึกคืนได้ชัยชนะนั้นจะเป็นชัยชนะที่เด็ดขาดหาไม่ได้เพราะต้องชิงชัยกันบ่อยๆไม่รู้จบอีกในหนึ่งที่เรียกว่าชัยเพราะรบชนะปัจจมิตรได้มาภายหลังเมื่อปัจจมิตรมารบเอาชัยคืนก็เป็นปราชัยข้อนั้นไม่ดีเลยเพราะต้องชิงชัยกันส่วนการที่ครอบงำปัจจมิตรไว้แล้วชนะได้ปัจจมิตรไม่อาจชิงชัยคืนได้หรือการได้ชัยเพียงครั้งเดียวแล้วไม่กลับเป็นปลาชัยข้อนั้นดีเพราะไม่ต้องชิงชัยกันอีกอันหนึ่งค่ะแม้พระองค์จะทรงชนะขุนศึกถึงพันครั้งแสนหนจะชื่อว่าเป็นจอมทัพหาได้ไม่เพราะพระองค์ยังมิได้ชนะกิเลสของพระองค์บุคคลใดพึงชนะมนุษย์ตั้ง1 ล้านคนในสงครามได้ก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นยอดขุนพลในสงครามส่วนบุคคลใดชนะตนเองได้เพียงคนเดียวบุคคลนั้นแลชื่อว่าเป็นยอดขุนพลในสงครามเมื่อพระราชาทรงสดับธรรมอยู่นั้นเองก็ทรงละกิเลสได้ในระดับหนึ่งพระหฤทัยน้อมไปในการบวชแม้พวกพลนิกายก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันเมื่อทรงทราบว่าบุรุษผู้ชนะตนได้นี้จะไปบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าพระองค์จึงขอติดตามไปบวชด้วยพร้อมกับพลนิกายเมื่อข่าวว่าพระราชาเสด็จทรงผนวชแล้วเหล่าชาวเมืองพาราณสีทุกหมู่เหล่าต่างก็พร้อมใจกันออกไปบวชพระราชาแคว้นอื่นอีก7แคว้นก็เสด็จออกทรงผนวชในคราวนั้นด้วยพระบรมศาสดาค่ะครั้นตรัสเล่าเรื่องนี้จบแล้วทรงสรุปว่าพระราชาในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์ส่วนกุฏทาลกบัณฑิตก็คือพระองค์เองสาระที่ได้จากชาดกนะคะในบรรดาห่วงที่ผูกรัดใจผู้คนในโลกไว้ไม่ให้ไปไหนได้นั้นนะคะทำให้ต้องป้องหวงแหนไม่ให้สูญหายต้องวนเวียนดูแลเอาใจใส่ตลอดเวลาทรัพย์สินก็เป็นห่วงอย่างหนึ่งในจำนวนนั้นนะคะซึ่งคนเราเนี่ยใช้เวลาชีวิตจนประมาณไม่ได้ไปกับการบริหารทรัพย์สินนั้นเพราะคนเราไปสร้างความรู้สึกผูกพันกับทรัพย์สินไว้มากจนเกินไปจึงทำให้ห่วงหาอาทรวิตกกังวลถึงร่ำไปค่ะแม้จะเป็นทรัพย์สินที่มีค่าไม่มากนักนะคะแต่ว่าในความรู้สึกของเจ้าของก็ย่อมคิดว่ามีค่ามากนะเพราะเป็นของรักของหวงแหนหรือเป็นของที่หามาได้ด้วยความลำบากนะคะจึงทำให้หวงแหนและก็กังวลมากอย่างที่พูดกันมาว่ามีทองเท่าหนวดกุ้งนอนสะดุ้งจนเลือนไหวนั่นแหละตราบใดที่ยังปล่อยไม่ได้วางไม่ลงนะคะซึ่งความรู้สึกผูกพันกับทรัพย์สินนั้นๆค่ะก็ไม่เป็นไทไม่เป็นอิสระแก่ตนชื่อว่ายังชนะใจตนเองไม่ได้ยังชนะสิ่งผูกรัดใจไม่ได้แต่ถ้าหากตัดได้ปล่อยได้วางได้ตามลำดับนะคะด้วยการให้ด้วยการเสียสละเกื้อกูลคนอื่น บ่อยๆก็จะมีอิสระเป็นไทแก่ตัวมีความโปร่งโล่งเบาสบายเพราะไม่ต้องแบกภาระคือความห่วงกังวลต่อไปเมื่อใดปล่อยวางและก็ตัดภาระความห่วงกังวลเรื่องทรัพย์สินลงได้นะคะเสียสละได้และก็ให้เป็นค่ะเมื่อนั้นย่อมสมควรแท้ที่จะตะโกนดังๆว่าเราชนะแล้วเราชนะแล้ว
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ